ตอนจบของนิยายเรื่องบังเอิญรัก ฟังกันต่อค่ะ เรื่องการพบแฝดผู้พี่ของเบญจาทำให้ทุกคนสนใจจะซักถามพูดคุยเรื่องต่างๆของเธอ จนทำให้มองผ่านปัญหาของเบญจากับลูกในท้อง แต่ผู้เป็นมารดาพอนึกขึ้นได้ ก็หันมาหาเบญจา ลูกในท้องกี่เดือนแล้วล่ะนั่น แม่ถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจนัก สายตามองมายังครรภ์ของหญิงสาว ห้าเดือนค่ะ เบญจาก้มหน้าตอบเสียงเบา ผู้เป็นแม่แทบเป็นลม ทุกคนก็อึ้งกันไปหมด เบญจาเพิ่งจะแต่งงานกับดรัณได้ไม่ถึงสี่เดือน แต่นี่ลูกสาวตัวดีกลับท้องได้ห้าเดือนแล้ว แล้วเบญจาท้องกับใคร ไม่มีใครที่จะกล้าถาม บรรยากาศเงียบไปครู่ เบญจาจึงตัดสินใจเอ่ยขึ้นมาก่อน เบนอายไม่อยากจะให้พี่ดรัณต้องเดือดร้อน แล้วเบนท้องกับใคร ผู้เป็นพ่อถามจนได้ สุรชาติค่ะ แม่นิ่งพิงพนักอย่างหมดแรง พ่อก็ไหลตกกับความประพฤติของลูกสาว เพราะทั้งคู่รู้จักกับสุรชาติดี ปล่อยเบนไปเถอะค่ะ เบนไม่ดีพอ เบนอย่าคิดมาก ดรัณบอก ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้นะ แก้ไขยังไงคะ พี่ดรัณจะทนอยู่กับคนที่ไม่รักไปตลอดชีวิตหรอคะ รางทิพย์หันไปมองคนทั้งคู่ พยายามลำดับเรื่องราวตามคำสนทนาของพวกเขา พี่รักเบน เขาบอกเสียงเข้ม รักแบบไหนคะ ถึงไม่ยอมแตะต้องตัวเบนเลย คุยก็ห่าง นอนก็คนละห้อง พี่ดรัณอย่าหลอกเบนเลยค่ะ ไม่ได้หลอก แต่ชายหนุ่มถอนใจ พี่รักเบนแบบน้องสาว แล้วก็รักแบบนั้นเรื่อยมาจนถึงวันนี้ เบญจานิ่งไปครู่ เบนเข้าใจค่ะ เบนไม่มีวาสนา หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงตัดพ้อ แต่เบนก็แต่งงานกับดรัณแล้วนะลูก ยกหลานให้เป็นลูกของดรัณก็แล้วกัน แม่สรุปง่ายๆ ทำเอาทุกคนที่ได้ยินอึ้งไปกันหมด รางทิพย์รู้สึกเห็นใจดรัณที่เขาต้องโดนยัดเยียดแบบนั้น เห็นเขาไม่มีหัวใจหรือไงถึงต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองไม่ได้ทำ ไม่ค่ะ เบญจะหย่า เบญจาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง หย่าได้ยังไงแล้วลูกในท้องล่ะ แม่รีบถามขึ้นทันที ลูกเป็นของชาติ ชาติควรจะรับผิดชอบ นายชาตินั่นน่ะหรือ แม่น้ำเสียงสูงขึ้นทันที ท่าทางไม่พอใจเขยคนนี้ ชาติไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะแม่ เขาไม่เที่ยว เขาขยัน ตั้งใจทำงานมาก ตอนนี้เขาก็มีบ้านมีเงินเดือนที่จะเลี้ยงเบนกับลูกแล้วด้วย เลี้ยงยังไง ทำไมแกถึงได้ดูโทรมขนาดนี้ เบญจายกมือลูบหน้าตัวเอง เธอไม่ได้แต่งหน้าก็เลยดูซีดเซียวไปนิด เสื้อผ้าที่ใส่ก็เป็นชุดคลุมท้องเก่าของพี่สาวชาติ เนื้อผ้าหมองหม่นไปตามสภาพ แต่ก็ยังใช้ได้ไม่ขาด คิดจะไปกัดก้อนเกลือกินเหรอ โธ่ แม่พูดด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว ไม่ชอบใจที่สุรชาติมิอาจเลี้ยงลูกสาวนางได้สุขสบายได้มากกว่านี้ สุรชาติอาจจะเคยมีประวัติไม่ดี ปรางทิพย์ก็ไม่อยากจะวิจารณ์ เพราะเธอมาทีหลังก็นั่งดูเหตุการณ์ไปเงียบๆ เธอเชื่อว่าทุกปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไข เพียงแค่ขอให้ใจเย็นและมีสติเท่านั้น แล้วจะพบทางออกที่ดีได้แน่นอน งั้นก็ลองเรียกชาติเข้ามาคุยดู บางทีเขาอาจจะมีความคิดดีขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ พ่อแนะนำ ทั้งหมดก็พูดคุยคลี่คลายเรื่องราวทุกอย่างได้เรียบร้อย ใส่เสื้อผ้าเบนได้พอดีเลย เบญจามองกระโปรงของตัวเองที่ปรางทิพย์สวมใส่อยู่ ปรางทิพย์ก้มหน้าลงดู เธอกับเบญจารูปร่างพอๆกันจึงไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องแต่งกายเข้าของใช้ส่วนตัว พี่มีเสื้อไม่กี่ตัวอาศัยยืมของเบนใส่มาหลายวันแล้วแหละ ใส่ไปเถอะ เบญจาพยักหน้า ชอบตัวไหนก็ใส่ไปเลย เบนมีเสื้อผ้าเยอะแยะ ซื้อมาใหม่ยังไม่ใส่ก็มีหลายตัว เบญจามีช่างตัดเสื้อที่สามารถดีไซน์แบบได้ เธอมักจะไปวัดตัวตัดเสื้อเดือนละหลายครั้ง พอตัดเสร็จแล้วลืมไปเอา เขาก็จะส่งมาให้ ไม่ล่ะ พอแล้ว ไม่ต้องเกรงใจ ต่อไปปรางจะต้องใช้ออกงาน ไปทำงานกับคุณพ่อ คุณพ่อเปิดบริษัทใหญ่ ลูกๆก็ต้องเข้าไปช่วยงาน พี่ดรัณเองอยากจะทำงานส่วนตัวก็ไปไม่ได้ เขาต้องอยู่ช่วยคุณพ่อ สงสารเขาเหมือนกัน แววตาของเบญจาเปลี่ยนไปเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เบญจะปล่อยให้เขาเป็นอิสระแล้ว จะหย่ากับเขาจริงๆหรอ อืม ใช่ เบญจาพยักหน้า ต้องหย่าสิ ก็เบนมีลูกกับคนอื่น จะให้เขามารับเป็นพ่อได้ยังไง มันน่าเกลียดเกินไป เบนรักคนอื่น แล้วไปแต่งงานกับเขาทำไม ปรางทิพย์ขมวดคิ้วถาม เบนรักเขา แต่ว่าเขาไม่ได้รักเบนเลยสักนิด เบญจาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเศร้า แต่เขาก็แต่งงานกับเบนแล้วนี่ ปรางมาดูอะไรนี่ เบญจาหยิบอัลบั้มรูปในงานวันแต่งงานมาให้ดู ปรางดูหน้าเขาสิ ยิ้มเสียที่ไหน ท่าทางไม่มีความสุขเลย ปรางทิพย์ก้มมองรูปภาพงานแต่งของเบญจา สีหน้าของเจ้าบ่าวขรึมออกจะเครียดด้วยซ้ำ เหมือนกำลังกังวลอะไรบางอย่าง เกือบจะทุกรูป จะไม่เห็นรอยยิ้มของเขาเลย ตอนอยู่ด้วยกันแล้วเบนถึงรู้สึก เหมือนกับเบนอยู่กับน้ำแข็งขั้วโลก ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีกับเบนนะ เขาดี พูดจาสุภาพ ดูแลเบนดี แต่เขาก็ทำเหมือนกับเป็นหน้าที่ น้ำเสียงสลดลงทันที แล้วไม่เคยมีอะไรกันเลยเหรอ ปรางทิพย์ถาม แววตาแฝงด้วยความสงสัย อืม เบนจาพยักหน้า ขนาดเบนจะไล่ปล้ำเขายังเดินหนีเลย เบนจาพูดทีเล่นทีจริง แต่ปรางทิพย์เห็นแววตาน้องค่อนข้างหมอง เขาคงไม่อยากได้ผู้หญิงมีราคี เบนจาตัดพ้อ ไม่หรอกเบนก็พูดเกินไป ผู้ชายก็ใช่ว่าจะบริสุทธิ์ผุดผ่องสักหน่อย ปรางทิพย์ให้กำลังใจ หรือเขาอาจจะสงสัยก็ได้ ว่าเบนมีเด็กอยู่ในท้อง เมื่อได้ยินเช่นนั้น ปรางทิพย์ถึงกับพูดไม่ออก ฟังแล้วก็เครียดตาม แต่เขาก็ทำถูกแล้วล่ะ เบนกับลูกมีทางของตัวเอง ก็ต้องเดินไปตามทางนั้น ไม่เคยรู้จักชาติเลย ปรางไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ปรางทิพย์อยากจะรู้เรื่องราวของน้องเขยคนนี้ ชาติเขาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ เรียกง่ายๆว่าเป็นเพลย์บอยนั่นแหละ เขาชอบเที่ยวกลางคืนเล่นการพนัน ตายจริง ปรางทิพย์นิ่วหน้า แต่พอไปอยู่ด้วยกัน เขาก็เลิกแล้วนะ เขาไปทำงานทุกวัน กลับบ้านตรงเวลา เขาเริ่มจะมองหาทรัพย์สินที่ดินให้ลูกของเราแล้ว เขาเปลี่ยนไปได้เพราะลูกเหรอ คำถามของปรางทิพย์ดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจ ก็หวังเอาไว้เช่นนั้น ชาติเขาเป็นเด็กกำพร้า เคยถูกทอดทิ้ง แล้วมีคนขอเขามาอุปการะอีกที ตอนที่มีลูกด้วยกัน เบนยังคิดว่าเขาจะไม่รับผิดชอบลูก แต่ที่ไหนได้ เขากลับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยทีเดียว น้ำเสียงและแววตาของเบนจาดูมีความสุข แต่พ่อแม่ก็ยังระแวงว่าเขาจะทำดีเพื่อหวังประโยชน์ ทุกคนคิดว่าเขาเห็นว่าเบนรวย ก็เลยอยากจะเข้ามาเป็นเขย และคอยดูว่าเขาจะปรับตัวได้จริงหรือเปล่า เบนจาพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า เบนจาเป็นน้องสาวของเธอก็ถือว่าเป็นสายเลือดเดียวกัน ก็ควรจะรักใคร่ดูแลกัน ปกป้องไม่ให้คนนอกเข้ามาทำร้าย ปรางทิพย์คิดเช่นนั้น พ่อแม่ใจอ่อนยอมให้เบนอยู่กับชาติก็ถือว่าดีมากแล้ว ต่อไปเบนทำอะไรจะต้องระวังมากขึ้น ก็บอกให้ชาติระวังด้วยล่ะ โอกาสไม่ใช่ว่าจะมีมาบ่อยๆ ทำดีเอาไว้เถอะ แล้วผลดีจะตอบสนองเราเอง อย่าเพิ่งท้อถอยนะ เบนไม่ได้อยู่คนเดียว เรื่องในครอบครัวเราคุยกันได้ ถ้าเราตั้งใจจะแก้ปัญหา ปัญหามันก็จะหมดไป ปรางทิพย์ให้กำลังใจแฝดผู้น้อง โชคดีจัง ที่เบนมีพี่สาวที่น่ารักอย่างปราง สองวันต่อมา ขณะที่ปรางทิพย์เดินลงมาจากห้อง หญิงสาวต้องชะงักเท้า เมื่อเห็นดรัณหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าใส่ลงไปท้ายรถ เขาจะไปแล้วเหรอ ปรางทิพย์บ่นพึมพำ เบญจาให้อิสระกับเขา เธออยากขาดจากเขาง่ายๆ พ่อก็ไม่อยากจะบังคับใจเขา ให้เขาเลือกใช้ชีวิตได้ตามใจชอบ เพื่อเป็นรางวัลแด่น้ำใจของเขา ดรัณคงคิดอยู่หลายวัน เพราะเธอเห็นเขาเดินวนไปวนมา ทอดถอนใจอยู่คนเดียว ก่อนที่จะตัดสินใจเดินทางในวันนี้ ปรางทิพย์รู้สึกร้อนใจ อยากจะรู้ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหน ไปทำอะไรกันแน่ เธอตัดสินใจเดินไปใกล้รถของเขา เปิดยิ้มให้เขาแล้วถามขึ้น จะไปไหนคะ เธอถามเขาด้วยประโยคเรียบง่ายที่สุด ผมจะกลับไปใต้ไปทำงาน เขาตอบเสียงเรียบ งานของคุณพ่อน่ะเหรอ เธอถามเขาต่อ ไม่ใช่ ผมจะลงทุนกับเพื่อน อาจจะทำธุรกิจสนับสนุนกิจการของคุณพ่อ แต่เป็นคนละบริษัทไม่เกี่ยวข้องกัน คุณพ่อท่านไม่ร่วมหุ้นด้วยเหรอคะ ไม่ ถ้าท่านมาร่วมลงทุนด้วย ผมก็ไม่โตเลยสักที เขาใส่ของที่ท้ายรถจนเสร็จก็ปิดลง คุณเอาของไปไม่เยอะ คงไปไม่นานใช่ไหม ผมมีบ้านอยู่ที่นั่นแล้ว ไม่ขาดเหลืออะไรหรอก คำตอบของเขาทำให้หญิงสาวสีหน้าตกใจเล็กน้อย จะไปเลยเหรอคะ ไปได้แล้วมั้ง ที่นี่ไม่ต้องการผมแล้วนี่ เบนก็มีคนดูแลเขาแล้ว ดรัณเผยยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย ตอนนี้สุรชาติย้ายมาอยู่ที่นี่ท่ามกลางคำครหาของใครหลายคน แต่เขาก็ไม่สนใจ พ่อแม่บอกว่าสุรชาติมาอยู่บ้านเดียวกันก็ดี อยู่ในสายตาของท่านจะได้ควบคุมดูแลได้ง่าย แต่ก็น่าเห็นใจสุรชาติ เขาคงจะต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก แต่ถ้าเขาจริงใจก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่พ่อขาดคุณไม่ได้หรอก ฉันเคยได้ยินท่านพูดว่า คุณทำงานเก่ง มีคุณอยู่คนเดียวท่านก็วางใจได้ หญิงสาวเล่าให้ฟัง หญิงสาวบอกถึงสิ่งที่พ่อเคยพูด ท่านมีลูกหลายคน แต่ละคนจะต้องเติบโตและรับผิดชอบงานมากกว่านี้ ที่จริงผมก็ไปไม่ไกล นั่งเครื่องบินชั่วโมงสองชั่วโมงก็ถึง หรือท่านจะสั่งอะไรแค่โทรศัพท์กลิ้งเดียวก็ถึงแล้ว เขาไม่เปลี่ยนความตั้งใจแน่ เธอมองเขาตาปลอย เมื่อเขาเปิดประตูรถและสตาร์ทเครื่องยนต์ คุณอยู่ที่นี่ก็คงจะต้องทำงานมากขึ้น ธุรกิจของท่านใหญ่ คุณจะต้องมีความรับผิดชอบสูง ฉันทราบค่ะ เธอตอบเสียงแผ่ว โชคดีที่ได้คุณกลับมา ชายหนุ่มจ้องหน้าหญิงสาวนิ่ง แต่ก็ต้องเสียคุณไป เธอย้อน ผมไม่ได้ไปไหนหรอก ถ้าคิดถึงก็ไปหากันได้ เขาพูดแล้วชะงัก เขารู้สึกยังไงไม่รู้ แต่หัวใจเธอวาบไหว รู้สึกแก้มร้อน มือสั่นเล็กน้อยเมื่ออารมณ์ภายในปะทุขึ้น เธออยากจะวิ่งเข้าไปหาเขา ฉุดมือ ฉุดแขน รั้งตัวเขาเอาไว้ ไม่ปล่อยให้เขาไปไหน ถ้าเธอทำแบบนั้นก็คงจะน่าเกลียด เธอไม่มีสิทธิ์อะไร รู้จักเขาก็ไม่นาน เธอจะไปขอให้พ่อกับแม่ฉุดเขาไว้อีกคนได้ยังไง โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ ถ้าไม่มีเยื่อใยให้กันแล้ว จะรั้งไว้ยังไงก็ไม่มีประโยชน์ เธอมองเขาโบกมือลา น้ำตาก็เอ่อขึ้น หัวใจแทบจะปลิดปลิวจากขั้วล่องลอยตามเขาไป ความรักคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ทรมานใจสิ้นดี ปรางทิพย์มัวแต่มองเขาไม่ทันสังเกตว่า พ่อแม่ก็ยืนมองเธอจากระเบียงเหมือนกัน ท่านทั้งสองมองหน้ากัน แล้วพ่อก็เอ่ยถามแม่ว่า คุณคิดเหมือนผมไหมที่รัก แม่หันมาพยักหน้าและส่งยิ้ม สายลมทะเลพัดแรง สร้างความสดชื่นให้กับคนทำงานได้ไม่น้อย โดยเฉพาะงานหนักๆที่จะต้องยกตู้เหล็กเดินสายเคเบิลแบบนี้ งานที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นงานที่เขาถนัดและชอบ เพราะเขาจบมาด้านวิศวกรรมไฟฟ้า พอได้กลับมาทำงานที่ไซต์งานสวยๆ แบบรีสอร์ทริมทะเล มีทิวทัศน์งามๆให้มอง ก็ค่อยผ่อนคลายความเครียดลงไปได้บ้าง ถึงแม้บรรยากาศรอบข้างจะดี แต่ใบหน้าของดารันไม่มีรอยยิ้มเลย หลังจากที่เขาสั่งงานเสร็จ ก็เดินหลบไปที่ชายทะเล ปล่อยให้คนงานทำงานไป จนถึงเวลาพักกินข้าว อาหารของเขาก็หาเอาแถวนั้น เขาเดินถือแบบแปลนพิมพ์เขียวไปตามทางเดิน ตั้งใจจะเอางานไปกางดูที่ร้านอาหารใกล้ๆ แต่สายตาก็ไปสะดุดกับร่างงาม ทำให้เขาแทบจะปล่อยแบบแปลนหลุดจากมือ ปรางทิพย์ เธอมาที่นี่ได้ยังไง เขาคิดถึงเธอเหลือเกิน ทั้งๆที่พยายามทำงานหนัก ไม่ให้มีเวลาเหลือ แต่ก็ยังเผลอไผลเห็นใบหน้าหวานของเธอลอยมากวนใจเป็นประจำ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เธอเหมือนกับนางในฝันของเขา เขาอาจจะเบลอๆ หลงคิดว่าเธอคือเบญจา แต่เธอก็มีบุคลิกนิสัยใจคอที่ถูกใจเขามากกว่าเบญจา หญิงสาวหันมามองเขา ดรัณมองใบหน้าหวานดวงตาคมกับรอยยิ้มพิมพ์ใจนั้น แววตาของเธอออกจะดื้อๆเป็นตัวของตัวเอง แต่ก็ไม่หลุดไปจากกรอบจริยธรรมความงดงาม ชายหนุ่มกวาดสายตาไปตามเรียวแขนงาม เธอสวมเสื้อแขนกุดเข้ารูป จึงเผยให้เห็นช่วงแขนนวลเนียนขาวละมุน ซึ่งเขารู้ว่ามันนุ่มเนียนน่าสัมผัสขนาดไหน มีงานจะว่าจ้าง ไม่รู้ว่าจะรบกวนคุณเกินไปหรือเปล่า เธอถามเสียงหวาน บอกมาเถอะ เขาแทบจะรับปากทันที คุณพ่อคุณแม่มาใต้อยากจะพักผ่อนอยู่กับคุณสักสามสี่วัน คุณพ่อกับคุณแม่มาหรือ เขาหันไปมองรอบตัวไม่เห็นใครเลยนอกจากเธอ ใช่ค่ะ แต่ท่านไปรอที่บ้านคุณแล้วล่ะค่ะ อ้าว ชายหนุ่มยิ้มดีใจ เขาคิดถึงเหมือนกัน ตั้งแต่ออกจากบ้านมานี่ก็เหมือนกับอยู่ตัวคนเดียว เวลาเหนื่อยๆกลับถึงบ้านเงียบๆ มันก็เหงาเหลือใจ อย่างในเวลานี้เขารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขเหลือเกินที่ได้เจอเธอ นี่ถ้าเธอมีลูกให้กับเขา ได้อยู่กันแบบครอบครัวใหญ่คงจะยิ่งคลึกครื้น แต่เธอจะคิดอย่างไรกับเขาล่ะ ชายหนุ่มแอบคิดในใจ ฉันลงที่นี่ เพราะคิดว่าคุณอยู่ที่นี่ ลูกน้องคุณบอกนะคะ โทรเข้าบริษัทมาละสิ ทำไมไม่โทรเข้ามือถือผมล่ะ ชายหนุ่มสงสัย โทรแล้วค่ะ แต่ไม่มีสัญญาณ งั้นหรือ เขาเลิกคิ้วสูง เขาลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้ในรถเสียด้วย ชายหนุ่มรู้สึกตาพร่าเมื่อเห็นเธอเดินเข้ามาใกล้ๆ กลิ่นน้ำหอมของเธอละมุนละไม แก้มนวลแดงระเรื่อเพราะพิษแดด ผิวเธอบางใส เรือนผมดำมันระยับสะบัดไปตามแรงลม ปรางทิพย์สวยเหมือนนางฟ้า ดูถูกใจเขาไปหมด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร หรือว่าเขาจะห่างร้างผู้หญิงมานานเต็มที พอได้สบตากัน เขาก็รู้ว่าไม่ใช่ เขารักเธอต่างหาก พยายามปัดความรู้สึกที่มีต่อเธอไปอย่างไรก็ไม่พ้น ชายหนุ่มสูดลมหายใจเข้าอก กลิ่นนวลเนื้อของเธอหอมติดตรึงใจ สงสัยว่าจะไม่มีทางปัดไล่ไปไหนพ้นเสียแล้ว คุณพ่ออยากให้คุณกลับไปเยี่ยมบ้านบ้าง เดี๋ยวนี้สายไฟที่บ้านรวนไปหมด เครื่องทำน้ำอุ่นเสีย โทรศัพท์ไม่ชัด ไฟฟ้าติดติดดับดับ ปรางทิพย์ก็บรรยายปัญหาต่างๆนานา ริมฝีปากของเขาคลี่ขยายออกเป็นรอยยิ้ม เมื่อใช้สองฝ่ามือประคองใบหน้าเธอขึ้นมองสบตา ผมจะกลับไปดูแลให้ สายตาทั้งคู่จ้องมองกันนิ่ง เธอยิ้มอายๆ แทบไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แค่ดวงตามองสบกันก็รู้ซึ้งไปถึงหัวใจ ในเมื่อเธอและเขาต่างก็มีความปรารถนาซึ่งกันและกัน แล้วใยจะผลักไสทำตัวให้ห่างไกลกัน จบนิยายเรื่องบังเอิญรัก